Variety Art ร่วมกับ HybridArtCollectors ภูมิใจเสนอรายการ VarietyYo Art Show เปิดโลกแห่งศิลปะกับ Thailand Biennale เชียงราย 2023 กับเทศกาลศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยระดับนานาชาติ ที่รวบรวมเหล่าศิลปินนานาชาติและศิลปินชั้นนำของประเทศไทย โดยการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยอันตการตา ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Thailand Biennale เชียงราย 2023 ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน 2567 ใน Thailand Biennale เชียงราย 2023 วันนี้โยจะพาทุกคนมาพบกับศิลปินสุดฮอต ศิลปินศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์คนล่าสุด อาจารย์ตะวัน วัตุยาค่ะ ถึงเรื่องราวของความเป็นไปของชีวิต และผลงานจะเป็นอย่างไรต้องไปฟังโยภายในรายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ครับ
VarietyYo Art Show ค่ะ ตอนนี้นะคะโยมาอยู่กับพี่ตะวัน วัตุยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโย
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีนะคะ กับศิลปินศิลปาธรคนล่าสุดค่ะ ทำไมพี่ทำหน้ากันนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย <laughs> งงยังงงว่าแบบได้รางวัลได้ยังไง
เฮ้ย ได้เหรอได้เหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแบบต้องบอกว่าวันนี้เราคุยกันแล้วบอกเราจะมาอัปเดตชีวิตพี่ตะวันเพราะว่าเราเคยสัมภาษณ์คุยกันมาจะเป็น10 ปีมั้งนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบพอวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้อยากให้คนย้อนไปดูก็จะเห็นว่า
อืม
เห็นการทำงานของพี่ เห็นชีวิตของพี่เชื่อว่าตอนนี้คนสัมภาษณ์มาเยอะแล้วรู้แล้วแหละว่าเริ่มต้นมาเป็นยังไงแต่ว่าเราจะต่อยอดกันต่อนะพี่ว่าคือณวันนี้ต้องบอกว่า
อืม อืม
พี่เป็นเขาเรียกเป็นไอดอล ของคนหลายๆคนเลย
อืม
ซึ่งคนก็คงอยากจะรู้โอเคชีวิตก่อนโควิดเรารู้อยู่แล้วว่าพี่ตะวันเดินทางแบบ
ครับ
เยอะมาก และช่วงเวลาโควิดอะพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆผมก็ต้องเดินทางอะนะเพราะว่าไอ้การทำโชว์กับต่างประเทศอ่ะมันต้อง
ค่ะ ค่ะ
plan ล่วงหน้าเป็นปีสองปี
ค่ะ
คือโควิดแล้วแต่ว่าโชว์ บางโชว์มันก็ไม่ได้ยกเลิก
ค่ะ
มันก็มีโชว์อยู่แต่ว่า คือตอนนั้นอ่ะมันเราต้องกักตัว
ค่ะ
ถ้าจำกันได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กักตัวไป15วันกลับ15วันก็หมายความว่าเดือนหนึ่งเราจะหายไปกับการกักตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะส่งงานไปอย่างเดียว ก็เลยไม่
ค่ะ
โชว์มันก็มีโชว์เกิดขึ้นมีโชว์ที่ฝรั่งเศสมีโชว์ที่สิงคโปร์ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าดูจาก ประวัติแสดงงาน CV เงี้ยมันก็เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ว่าตัวผมไม่ได้ไปครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็อยู่เมืองไทยซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
อยู่ไทยครับ แต่ว่าช่วงเริ่มต้นโควิดเลยอะเป็นช่วงที่ผมทำชุดBangkok Art Biennale
ค่ะ
ของอาจารย์พินันท์
ค่ะ
ก็ชุดมันนี่ถ้าใครไปดูที่ BCC ทุกคนจะจำซีรีส์นี้ได้ช่วงนั้นก็คือทำอยู่ประมาณ
ค่ะ
6-7 เดือนเนี่ยทำซีรีส์นี้เลยครับ
ค่ะ พี่ไอ้ชุดซีรีส์มันนี่นี่นะมันดังมากเลยนะ
อืม
มันกลายเป็นคนหลายคนควานหา ซีรีส์นี้ถ้ายังไงขอถาม
ข้อหมด หมดแล้ว <laughs> ตอนนี้
ถ้ายังไงขอถามดีกว่าขอถามย้อนไปถึงว่าทำไมตอนนั้นถึงได้ทำชุดซีรีส์มันนี่นี้ขึ้นมาค่ะพี่
ครับ คือเริ่มจากผมมาสนใจ คือผมเดินทางเยอะก็อย่างที่โยบอก
ค่ะ
ก็บางครั้ง ผมต้องมีเงินหลายๆสกุลอยู่ในตัวเพราะว่าในทริปเดียวเราไปหลายที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ ตอนแรกมันก็สร้างความรำคาญให้ผมแล้วผมก็มาพิจารณาดูเฮ้ยมันมี
ค่ะ
ความน่าสนใจอยู่ตรง คือเราอ่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยดูมันว่ามันคืออะไรแต่จริงๆพอเราจับมันมาขยายอ่ะมันมีรหัสมันมี
ค่ะ รายละเอียดในนั้น
รายละเอียดมันมี สิ่งที่เขาต้องการจะบอกอะของแต่ละประเทศเนี่ยอยู่ในนั้น
ค่ะ
ผมก็เลยเริ่มคิดที่จะมาทำเป็น painting แล้วพอดี
ค่ะ
อาจารย์พี่นันสนใจ
ค่ะ
ก็เริ่มจากอาจารย์เด๋ออาจารย์วุฒิกรเขาเอาโปรเจกต์เนี้ยไปคุยกับอาจารย์พี่นันแล้วอาจารย์พี่นันบอกว่าให้ตะวันทำโปรเจกต์นี้เลย
ค่ะ อือหืออือหือ
ต่อเนื่องเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะว่าผลตอบรับจากงานนี้เห็นว่าตอนนี้หมดแล้ว
ครับ
เกลี้ยง
ก็ ซีรีส์นี้ไปต่อที่สิงคโปร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการสนใจจากคน สิงคโปร์คนอินโด ก็ขายได้หลาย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 รูปอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ ไต้หวันด้วย
ค่ะ
เมื่อต้นปีนี้ ผมทำเป็นซีรีส์ ที่มัน develop จากเดิมนิดนึงคือตอนเบียนเล่เนี่ยมันจะเป็นแบงค์ที่มีลักษณะใหม่แต่ว่าอันที่เพิ่งไปไทเปเนี่ยมันเป็นแบงค์ที่ยับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ผ่านการใช้
ค่ะโอ้อันนี้ก็ยิ่งยากขึ้นไปใหญ่เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างเทคนิคของพี่ตะวันใช่ไหมคะพี่ตะวันเป็นคนที่ทำงานน้อยแต่มากอ่ะ
ครับ ก็ มันก็ คือมันเป็นอีก part หนึ่งของผมอ่ะอันเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์แรกที่ผมใช้ทีม
อืม
คือเพราะวาดคนเดียวมันวาดไม่ทันเงินเป็นร้อยใบใช่ไหมผมก็เลย
อือฮึอือฮึ ค่ะ
สร้างทีมขึ้นมาแต่ว่าผมก็ต้อง
อือฮึ อือฮึ
ดูแลจริงๆ ศิลปินที่ใช้ทีมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุค
ค่ะ
ดึกดำบรรพ์แล้วยุค
ค่ะ
เรเนซองส์ยุคคลาสสิกเขาก็ใช้ทีมนะรูปใหญ่ๆใน museum ก็คือวาดกันเป็นสิบสิบคนอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
พี่รู้ไหมเนี่ยแทบพี่แทบจะเป็นคนแรกๆในรายการนี้ตั้งแต่ทำมาเป็น10 ปี ที่พูดว่าตัวเองใช้ทีม
อืม
นี่เรื่องจริงนะนี่เรื่องจริงดีเลยพี่พูดเรื่องนี้มา
อืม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 
เพราะว่าจำได้ไหมมันมีช่วงหนึ่งอะที่จะมีข้อโต้แย้งไอ้เรื่องแบบว่า
ครับ ครับ
ลูกมงลูกมืออะไรทั้งหลายเออเนี่ย
โอ้ยไปดู รูปในรูปอะรูปใหญ่แบบ10 เมตรเนี่ยมันไม่มีทางที่คนเดียวจะวาดอยู่แล้ว
อ่า เราก็รู้ว่าดาวินชีก็มีลูก <laughs> ดาวินชีลูกมือ
เขาก็มีกันทั้งนั้นมันเป็นสกุลช่างอะมันเป็นแบบ
ค่ะ
สคูลอะระบบสคูลครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลกเพราะในส่วนของต่างประเทศอะมันก็มีแต่เพียงแค่ว่าศิลปินต้องคุม
ใช่
ต้องเป็นเราอยู่ดี
คือผม respect คนที่ อย่างโอเคผมเคยดูงานเจฟคูน
อ่าฮะ
หลายคนไม่ชอบเจฟคูนแต่ผมชอบชุดที่เขาทำ
อ่าฮะ
painting มากๆนะ
อือฮึ
คือเขาไม่ได้แตะเลยนะแต่ว่าเขาคุมคุณภาพมัน
อืม อืม
ให้ออกมาเป็นอย่างที่เขาต้องการคือจริงๆผมเคยคุยเรื่องพวกนี้กับ ศิลปินอาจารย์
ค่ะ
บางท่านนะ
ค่ะ
ว่าเรื่องความเป็น painting ความเป็น concept ความเป็นอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
ซึ่ง มันก็มีบาง artist บางคนที่ทำแบบนี้แล้ว
ค่ะ
งานอ่ะมันเป็น concept มากกว่า painting
ค่ะ
แต่ว่าบางคนมันมีทั้งสองอย่าง
ค่ะ
มันมีความเป็น painting ด้วยแล้วก็เป็น
ค่ะ
concept ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าสุดท้ายอ่ะอย่างเช่นเหมือนประติมากรรมอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างโยก็จะพูดเสมอนะแต่ก่อนตอนที่โยทำประติมากรรมโยบอกว่าโยไม่ได้ปั้นเองโยให้อาจารย์ไฝเป็นคนปั้นเพราะโยไม่ใช่
อืม
คนที่ทำปั้นได้โยไม่ใช่นะประติมากร
แต่มันมันจบที่ตัว
ใช่ที่โยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่โยอ่ะแต่ปรากฏว่าให้คนอื่นทำอ่ะนานกว่าตัวเองทำเองอีกเพราะว่า
โยอยู่แล้ว อืม
เราต้องคุมเราต้องคนที่เขาดูให้ทำให้เขาก็เป็นศิลปินใช่ไหมคะเขาก็จะมีความเป็นตัวเองแต่จะเอาเป็นตัวเองเขาไม่ได้ต้องเป็นตัวเองเรา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันยิ่งกว่าอีกนะพี่เพราะมันต้องคุมหมดเลย
ใช่ คือจริงๆผมเชื่อในเรื่องของหน้าที่นะครับว่า
ค่ะ
เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่นั้นสมมุติว่าผมต้องไปเป็นผู้ช่วยใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็จะไม่เอาตัวผมออกมา
ทำไมค่ะ
เพราะผมก็ไปช่วยเหมือนผมสนิทกับพี่ธรเงี้ย
ค่ะ
ผมไปช่วยพี่ธรเป็นลูกทีมคนหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็เป็นผู้ช่วย
พี่ชิ้นไหนอะของพี่ที่เป็นลูกทีมอะเดี๋ยวจะบอกพี่ธร
อ่า
เดี๋ ยวจะไปเอาของพี่ธรเลยเนี่ย
พระที่พระประธานนะพระนั่ง
อ๋อที่พี่อู๋ป่ะคะที่พี่มี
ที่พี่อู๋มีใช่ครับตอนทำต้นแบบเนี่ยผมเป็นผมแต่ผมไม่ได้ช่วยปั้นนะแต่ผมอยู่ในทีมที่ช่วย
ใช่ไหมคะที่พี่อู๋มี ค่ะ อ่าฮะ
ที่ทำอะครับ
อ้าวพี่อู๋เตรียมตัวเลยนั่นน่ะ <laughs> คือแล้วพอหลังจากตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ที่พี่ทำแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
พอหมดจากโควิดคราวนี้แหละ ต้องเดินทางถูกไหมคะแต่ก่อนเดินทางอยู่เห็นพี่ออกหนังสือเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ คือ ก่อนนี้ผมมีหนังสือรวมงานเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเล่มแรกเลยเล่มบางๆแล้วก็มาทำ
ค่ะ ค่ะ
เล่มรวมงาน10ปีอีก
ค่ะ
ตอนปี2019 ก่อนโควิด1ปี
ค่ะ ค่ะ
แล้ว จริงๆก็ไม่เยอะนะครับก็มีเล่มถัดมาก็คือเหมือนเป็นเล่มที่รวมชุดงานที่โชว์ที่โตเกียวแต่ว่ามันเป็นเล่มlimited
ค่ะ
ประมาณ50เล่มอะไรเงี้ยหมดไปแล้ว
อืม
แล้วก็มาทำเล่มมันนี่
ค่ะ ค่ะอ่าแต่ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีหนังสือเยอะนะพี่นะถ้าเทียบกับศิลปินท่านอื่น
ครับ ครับ คือเหมือนทำแล้วมันก็สนุกนะครับแบบ
อ่า
แล้วมันก็เหมือนบันทึกของเราด้วย
ค่ะ
แต่จริงๆตอนเล่มมันนี่เนี่ยผม ตั้งใจทำให้นักสะสมเพราะว่าช่วงที่ผมทำโปรเจกต์เนี้ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมก็
ค่ะ ค่ะ
คุยกับนักสะสมหลายๆท่านขอให้สนับสนุนโดยที่ยังไม่เห็นเลยว่าผมวาดอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็คือขอเงินมาก่อนแล้วก็
อือฮึ
พอวาดแล้วค่อยให้เลือก
เขาเชื่อใจไงพี่อยู่แล้ว
ทีนี้ก็เลยอยากทำบุ๊กให้เป็นการขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยสนับสนุนโปรเจกต์นี้
ค่ะ เงินสกุลของประเทศไหนเขียนยากสุดวาดยากสุด ที่ detail เขาเยอะมาก
ถ้าในส่วนของ production นะครับ น่าจะเป็นพวกเงินของ พวกยุโรปอะครับเพราะว่าลวดลายมันจะเยอะ
อือฮึ อ่า
แล้ว แล้วก็พวกภาษาอาหรับิกเนี่ยจะเขียนยาก
อ่าใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ
โยอ่ะถามโยโยก็ชอบเนี่ยที่เป็นรัชกาลที่7อะค่ะที่พี่ให้ความอนุเคราะห์อะค่ะทางโยลงู
ครับ ร ปนั้นเป็นรูป
โอ้โห
ที่ top รูปหนึ่งของซีรีส์เลยครับ
ใช่เพราะว่ารูปนั้นน่ะสวยมากแล้วโยบอกว่าเออนะรู้สึกดีใจมากที่ตอนนั้นพี่ตะวันอุตส่าห์ให้เกียรตินะคะให้ทางโยเนี่ยก็ได้มาทำรายการนี้แหละให้ทุกคนได้ดูนี่แหละ
อืม อื ม
ค่ะและนอกจากนั้นแล้วอาจจะตรงนี้ไปแล้วค่ะ step ต่อไปพัฒนาในส่วนของงานของพี่พี่มองแล้วว่าพี่จะทำอะไรต่อ
ก็ ตอนนี้ จริงๆผมตั้งใจว่าปีนี้ผมอยากจะว่าง
อืม
เพราะว่าทำโชว์ใหญ่ๆติดกันมาตลอดเลยตั้งแต่เบียนเล่ใช่ไหมตอนโควิดแล้วก็มาโซโล่ที่ศิลปากร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โซโล่อันนั้นก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ตามวาด
อือฮึ
ม็อบตามวาด
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วผมก็มาทำโชว์1973ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โชว์เนี้ย มันเป็นสิ่งใหม่ที่ผมไม่เคยทำเลยก็คือเอาพวก
ค่ะ
ตอนนี้กำลังฮิตซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะซอฟต์พาวเวอร์
ในยุค 70 80 เนี่ยเอามาทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
painting
ค่ะมีโดเรมอนไหมพี่
แล้ว มีรูปหนึ่งครับ
นาน
แล้วปรากฏว่าพอ 1973 ที่เซ็นทรัลเนี่ยพองานมันออกมาแกลเลอรี่ที่ทำงานด้วยทุกแกลเลอรี่อยากได้ซีรีส์นี้มันก็เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
develop concept ก็เลยซีรีส์นี้ก็เลยกลายเป็นไปญี่ปุ่นไปไต้หวันไปอเมริกาไปนิวยอร์ก
ค่ะ
ไป KL อะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าก็ไม่ได้ว่างเว้นเลยตั้งแต่ในส่วนของหลังมา
ก็เลยเนี่ย plan ไว้แล้วว่าปีนี้จะว่างแต่ก็ไม่ว่าง
ค่ะ ก็ไม่ว่างไม่ว่างแต่ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกันต่อที่ไม่ว่างไม่ว่างเพราะอะไรนะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะที่ได้อัปเดตเรื่องราวของพี่ตะวัน วัตุยา ศิลปินคนเก่งและขวัญใจหลายๆคน แต่ในสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ เรามาพูดคุยกันต่อนะคะว่าที่ไม่ว่างไม่ว่างเพราะต้องทำอะไรค่ะ ขอขอบคุณสี Artistic HybridArtCollector หลอดไฟคุณภาพหลอดไฟลิช LED บริษัทอเรโฮมบิลเดอร์จำกัดอาลาตีคอร์ปอเรชั่น โรงแรมดูวอ ยาติกาบูติกเชียงดาว และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย